Slender Man คือชายลึกลับที่ไร้ใบหน้า ผีในเกมสุดโด่งดังที่เด็กๆหลายคนนะครับต่างหวาดกลัวและเชื่อว่ามันมีอยู่จริง จนถึงขนาดที่เด็กสาววัย สิบสอง ปีในอเมริกาได้ลวงเพื่อนรักของเธอไปกระหน่ำแทงในป่าเพื่อบูชา Slender Man กันเลยทีเดียวครับ Slender Man คืออะไร เรื่องราวของ Slender Man เป็นมายังไง วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Slender Man กันครับ จุดเริ่มต้นของ Slender Man นะครับ มันเริ่มต้นมาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งครับ ที่ชื่อ Something Out Floor ได้จัดแคมเปญแคมเปญหนึ่งขึ้นมาครับ โดยในแคมเปญนี้เนี่ยให้ผู้คนในโลกอินเทอร์เน็ตหรือในโลกออนไลน์นะครับ มาโชว์ทักษะของการตัดต่อภาพถ่ายผี ภาพปีศาจหรือภาพที่มันเป็นเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เพื่อส่งเข้าประกวดในแคมเปญนี้ก็ได้ครับ และหนึ่งในภาพนั้นนะครับ มันมีภาพที่น่าสนใจ และได้กลายเป็นกระแส นั่นก็คือภาพของสวนสาธารณะที่เด็กๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน และที่ด้านซ้ายสุดมีชายไร้หน้า สวมชุดสูทสีดำ และมีสิ่งที่คล้ายๆกับหนวดปลาหมึกยื่นออกมาจากตัวของเขานั่นเองครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ชายปริศนาในภาพนี้ก็ถูกเรียกขานกันว่า Slender Man ครับ และเรื่องราวของภาพนี้ก็ได้เริ่มแพร่หลายออกไปในโลกอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมีการเพิ่มเรื่องราว เรื่องประวัติของชายคนนี้ ภาพตัดต่อที่มีจำนวนมากขึ้น รวมถึงการสร้างเป็นภาพยนตร์ การสร้างเป็นสารคดี และเกมตามมาด้วยครับ โดยเรื่องราวหลักๆที่โด่งดังของ Slender Man ก็คือ Slender Man นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติ มีรูปร่างสูง ผิวขาวซีด ไม่มีใบหน้า ไม่มีผม และสามารถปล่อยหนวดหมึกออกมาได้ครับ ซึ่งบางตำนานเนี่ยก็เล่าว่า Slender Man เนี่ยสามารถเอาหนวดหมึกมาเดินแบบแมงมุมได้เลยแหละครับ และ Slender Man เนี่ยก็สามารถงอกแขนออกมาอีกได้เกือบสิบ สิบแขน เหมือนกับทศกัณฐ์ของบ้านเราเลยล่ะครับ นอกจากนี้ Slender Man ในตำนานที่เล่ากันเนี่ยครับ ว่ากันว่า Slender Man เนี่ยมีชีวิตมานานหลายร้อยปีตั้งแต่ยุคกลางแล้วครับ เสื้อผ้าของ Slender Man นะครับยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลาตามยุคสมัยได้อีกด้วย เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือในการล่อลวงเหยื่อนั่นเองครับ ในเรื่องเล่าแรกๆเกี่ยวกับ Slender Man นะครับ Slender Man เนี่ยได้สวมชุดแบบอัศวิน แต่พอเมื่อกาลเวลาได้เปลี่ยนไปนะครับ เป็นยุคของบาร็อกหรือยุคร็อกโคโค่ Slender Man นะครับก็เปลี่ยนจากชุดอัศวินไปสวมใส่ชุดแบบขุนนาง ดังนั้นแน่นอนครับว่าหากเป็นยุคปัจจุบันนี้ Slender Man นะครับก็เลือกที่จะสวมชุดสูทนั่นเองครับ ความสามารถของ Slender Man นั้นมีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของ Slender Man ก็คือ Slender Man นะครับจะมีขาทั้งสองข้าง แต่ Slender Man นะครับเขาไม่ชอบที่จะเดินครับ เขาชอบทำการวาร์ปมากกว่า โดยการวาร์ปจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง มากกว่าการเดินครับ ถ้าเพื่อนๆเคยเล่นในเกม Slender Man การเคลื่อนไหวของ Slender Man ก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆครับ ซึ่งอีกความสามารถของ Slender Man ก็คือการล่องหนครับ เพราะโดยปกติเนี่ยเราจะไม่มีทางเห็น Slender Man ได้ นอกจาก Slender Man เนี่ยจะตั้งใจให้เราเห็นเองเท่านั้นครับ ซึ่งผู้ที่เห็น Slender Man นะครับ สุดท้ายก็มักจะตกเป็นเหยื่อที่ Slender Man เลือกและทำการสังหารนั่นเองครับ แต่สิ่งที่จะช่วยให้มองเห็น Slender Man ได้ นั่นก็คือกล้องครับ กล้องทุกชนิด ซึ่งเมื่อเราเนี่ยมองผ่านเลนส์ของกล้องไปแล้วเนี่ยเราจะสามารถมองเห็น Slender Man ได้ครับ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยครับ เพื่อนๆก็สามารถหยิบมือถือขึ้นมาลองส่องไปรอบๆได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะพบว่ามี Slender Man อยู่ในห้องหรืออยู่ข้างๆเพื่อนๆก็เป็นได้นะครับ ความสามารถต่อมาของ Slender Man นะครับก็คือการควบคุมจิตใจครับ Slender Man เนี่ยจะใช้วิธีนี้กับเหยื่อที่เริ่มมีอาการป่วยทางจิตหรือเด็กครับ ซึ่งเหยื่อที่ง่ายที่สุดในการล่อลวงและสร้างมิตรภาพเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเด็กครับ เพราะเด็กเนี่ยกระบวนการคิดยังไม่ซับซ้อนเท่าผู้ใหญ่ เด็กเนี่ยจะสามารถหลอกได้ง่ายครับ เมื่อ Slender Man เนี่ยตัดสินใจเลือกเหยื่อที่เป็นเด็กแล้วนะครับ Slender Man เนี่ยก็จะเริ่มทำการควบคุมจิตใจของเด็กทำให้เด็กเนี่ยรู้สึกว่า Slender Man เนี่ยเป็นมิตรเป็นเพื่อนที่น่าคบเป็นเพื่อนรักของเด็ก และเมื่อเด็กเชื่อใจ Slender Man แล้วนะครับ Slender Man นะครับก็จะชวนเด็กให้ไปเดินเล่นในป่า จากนั้นเด็กคนนั้นนะครับก็จะไม่ได้กลับออกมาจากป่าอีกเลยครับ Slender Man เนี่ยยังคงมีความสามารถในการเลียนแบบเสียงด้วยครับ ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ของ Slender Man เนี่ยจะไม่มีปาก แต่ Slender Man เนี่ยสามารถลอกเลียนเสียงของคนที่เรารู้จักได้ครับ แถมเลียนแบบเสียงหัวเราะของเด็กที่สนุกสนานเพื่อชวนเด็กที่อยู่ในบ้านเนี่ยครับให้ออกมาเล่นกับ Slender Man ด้วยครับ ซึ่งในเรื่องเล่าเนี่ยไม่ได้มีการระบุอย่างชัดเจนนะครับถึงวิธีการเลือกเหยื่อของ Slender Man แต่มีบางตำนานครับกล่าวว่า Slender Man เนี่ยมักจะเลือกเด็กหรือคนที่มีจิตใจเศร้าหมอง รู้สึกท้อแท้กับชีวิต หรือไม่มีความมั่นคงทางจิตใจนั่นเองครับ โดยที่พฤติกรรมของ Slender Man คือหากเหยื่อเนี่ยครับเป็นเด็ก Slender Man เนี่ยก็จะแสดงท่าทีที่เป็นมิตรเพื่อล่อลวงเหยื่อให้ตายใจ แล้วค่อยๆลวงไปฆ่าในป่า แต่หากเหยื่อที่ Slender Man เลือกเนี่ยครับเป็นคนที่มีอายุขึ้นมาหน่อย อยู่ในวัยรุ่น หรือในวัยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย Slender Man นะครับก็จะตามไปทุกที่เหมือนกับเจ้ากรรมนายเวรที่จะคอยหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา จนเหยื่อนั้นนะเกิดอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรงครับ ซึ่งมักจะมีอาการที่ฝันร้ายฝันถึง Slender Man ตลอด เห็นภาพหลอน Slender Man บ้าง หรืออาจจะเป็นตัว Slender Man เองจริงๆ ที่ยังตามหลอกหลอนเขาคนนั้น อะไรแบบนี้เป็นต้นครับ โดยที่ ความชอบส่วนตัวของ Slender Man นะครับ Slender Man เนี่ยจะชอบฆ่าเหยื่อในป่า เพราะป่าเนี่ยถือเป็นบ้านของ Slender Man นั่นเองครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าที่ไหนนะครับ หาก Slender Man ต้องการเนี่ย Slender Man ก็สามารถฆ่าเราได้ครับ และมีทฤษฎีเกี่ยวกับ Slender Man นะครับที่เขาเนี่ยเป็นชายไร้หน้าได้อธิบายไว้แบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Slender Man มีใบหน้าครับ แต่สมองของเราเนี่ยไม่สามารถประมวลภาพใบหน้าของ Slender Man ได้ สมองเลยเว้นว่างตรงบริเวณใบหน้าของ Slender Man เอาไว้นั่นเองครับ หรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็คือใบหน้าของ Slender Man นะครับ สมองของเราไม่สามารถบันทึกลงไปได้ในความทรงจำครับ พอสมองไม่สามารถบันทึกลงไปในความทรงจำได้ ไม่สามารถประมวลภาพใบหน้าได้ พวกเราจึงนึกไม่ออกว่าหน้าตาของ Slender Man มันเป็นยังไง แถมมีบางทฤษฎียังบอกอีกว่า Slender Man ไม่ได้มีตัวเดียวครับ จริงๆแล้ว Slender Man อาจเป็นชื่อของเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งครับ แม้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ เรื่องราวของ Slender Man เนี่ยจะเป็นเพียงเรื่องที่ถูกปั้นแต่งขึ้นมา แต่ก็มีหลายๆคนนะครับที่เชื่อว่า Slender Man มีอยู่จริงครับ บางคนก็ถึงขั้นก่อคดีแทงคนอื่น โดยอ้างว่าต้องการสังเวยให้แก่ Slender Man หรือถูก Slender Man สะกดจิตให้ทำแบบนั้นนั่นเองครับ แต่ที่พวกเรารู้จัก Slender Man นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรู้จักกันผ่านเกมซะมากกว่าใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งเกม Slender Man นะครับทำออกมาหลายภาคมากมายเลยล่ะครับ แต่ละภาคก็คล้ายๆกันครับ โดยมีเกมเป็นแนวมุมมองของบุคคลที่หนึ่งที่จะเดินอยู่กลางป่าในตอนกลางคืนโดยเป้าหมายของเราคือต้องรวบรวมโน้ตทั้งแปดตามพื้นที่ต่างๆของป่า ไม่ว่าจะเป็นในเชิงเขาในกระท่อมอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งระหว่างนั้นนะเราก็ต้องคอยหลบคอยหนี Slender Man ที่จะมาในรูปแบบต่างๆ และการปรากฏตัวแบบไม่ให้ซุ่มให้เสียงนั่นเองครับ แม้ตัวเกมเนี่ยจะเหมือนเป็นการเล่นที่ง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อน แต่มันก็กลายเป็นเกมที่สร้างความหลอนอย่างมากเกมหนึ่งเลยล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องเล่าในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะครับ ข้อมูลทั้งหมดในคลิปนะครับ ผมเนี่ยไปหามาจากอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นหากมันมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็อยากจะให้เพื่อนๆกด Subscribe ช่องเรื่องเล่าเท่าที่รู้ไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ และมันก็จะเป็นการให้กำลังใจผมได้สร้างผลงานใหม่ๆออกมาด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันจนจบนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ